ครับ สวัสดีครับเพื่อนเพื่อนพี่พี่น้องๆทั้งหลายเสน่ห์มาแล้ว <coughs> ขออภัยพี่น้องไอ บ่แม่น I love you เด้อพี่น้องเด้อไอไออีหลี <laughs> ตาข้างนี้กัดแมงไม้เข้าพี่น้องคัน เจ้าสิมาเว้าเรื่องอย่างตาเสน่ห์เจ้าสิมาเว้าเรื่องตาคันบ่ บ่แม่นอยากบอกให้พี่น้องรู้จัก <laughs> แมงไม้เข้าตามคัน มื้อนี้สิมาเว้าเรื่องดู่ทุ่งพี่น้องนี่ครับผมผมได้มาหัวนึงพี่น้องนี่ ดู่ทุ่งเจ้าสิมาเว้าเฮ็ดหยังตาเสน่ห์อยากให้พี่ให้น้องรู้จักนำ ว่าดู่ทุ่งมันมีประโยชน์หยัง มันเฮ็ดหยังได้ ผมขุดได้ส่ำนี้พี่น้องเพราะอย่างมันขาดพี่น้องมันเลิก <laughs> เมื่อยพี่น้องเลย บ่มีคนขุดซอยก็เลยได้ครึ่งเดียวพี่น้องอีกครึ่งนึงอยู่ในดิน <laughs> มันไผว่างละมามามาขุดเอาตัวที่มันเหลือพี่น้องเลย มีประโยชน์หยังแน่มีประโยชน์ หลายอย่างอยู่พี่น้อง ดู่ทุ่งนี่ที่เพิ่นลือซ่าล่าน้ำลือน้ำกันว่า ใส่แล้วมันสิมีประโยชน์ทำให้อวอวัยวะเพศท่านชายพองโตจริงบ่ ผมก็เลยสิมาว่าปันพี่ปันน้องฟัง ใส่แล้วมันเห็นผลอีหลีบ่ตาเสน่ห์มาแล้ว ใส่แบบวิธีเดียวบ่คือหลายวิธี ใส่แบบทาก็ได้พี่น้อง หรือท่านจะเอาไปต้มกินก็ได้พี่น้อง ต้มกินให้ท่านฟานเป็นแว่นเป็นแว่นจักสองสามแว่นเอาไปเข้ากับยาตัวอื่นเด้อพี่น้องเด้อ ที่ไปซ้อยขยายหลอดเลือดไปซ้อย ลดไขมัน ไปเพิ่มพูนพละกำลังสร้าง ภูมิต้านทานให้ร่างกายเฮาแข็งแรงขึ้น เอาไปใส่กับยาบำรุงร่างกายท่านชายหั่นละพี่น้อง วิธีท่าท่าใดๆตาเสน่ห์วิธีท่าบ่ต้องเอาหลายเด้อพี่น้องเด้อ ผมเขียนให้เบิ่งมันได้ผลจริงบ่ตาเสน่ห์ ปาดเอาจักหน่อยพี่น้อง ปาดเอาซ้ำนี่ก็ได้พี่น้องเนี่ย แต่ว่าไส้บ่หลายนะพี่น้องเด้อปาดอะไรเฮ็ดได้พี่น้องนี่คือ นี่ต้องน้ำซาวเข้าเด้อพี่น้องเด้อน้ำที่เฮามาเข้านะฮะเอามา เอามาผสมกันพี่น้องน้ำมาเข้าเฮานั่นแหละบ้านอีสานเอิ้น น้ำมาเข้าเหนียว คือภาคกลางเพิ่นเอิ้นว่าน้ำซาวข้าวภาคกลางเพิ่นเอิ้น น้ำที่ได้สิซาวเข้าได้คำบุคคลซาวเข้าเนาะพี่น้อง ขาดบ่ได้คือตัวนี้พี่น้อง นี่เห็นหลับพี่น้อง เอามาให้แต่ตาเสนี่มาแล้วก็ฝนเลยได้อพี่น้องเด้อนี่นี่นี่พี่น้องพี่น้อง ฝนเลยพี่น้อง ครับผมฝนออก คือจังผมเคยเห็นให้เบิ่งอะไรพี่น้องเลย ใส่ก็ใส่บ่หลายดอกพี่น้อง ผลแล้วเรียบร้อยนะพี่น้องเนาะ ตัวเหลือเอาไว้พี่น้องรอบหน้า นี่ครับผม หลังจากผลแล้วเรียบร้อยน้ำมันจะออกขุ่นๆนะพี่น้องนะน้ำดูทุ่งนี่ขุ่น แล้วก็ขาดบ่ได้คือตัวนี้พี่น้อง สำลี เจ้าเสียมาเห็นอย่างตาเสน่ห์สำลี เจ้าเสียมาจุ่มกินบ่บ่แม่น ตัวนี้กินบ่ได้พี่น้องตัวนี้ ตัวที่ผมผลนี่ น้ำมันประมาณนี้พี่น้อง คือจากผมเคยบอกกันแหละพี่น้อง จุ่มเลยได้พี่น้องเด้อ จุ่มน้ำประมาณนี้ได้พี่น้องนี่อย่าเอาหลายพี่น้อง ผมหาอย่าง นี่ครับผม เอาอันนี้แทนนะพี่น้องเนาะเดี๋ยวนะ ผมบ่มีแนวเห็ดแทนพี่น้อง เอาอันนี้แทน อันนี้ก็คือสสสมมติเนาะครับเนาะ อวัยวะเพศเฮาล่ะ ตรงนี้ส่วนหัวมันพี่น้องส่วนหัวมัน เฮาเอาหนังมันฮุบไว้นะพี่น้องเด้อทาอย่าให้ทึกหัวมันเด้อพี่น้องเด้อ ให้ท่านทาช่วงหลังมันนี่พี่น้องทาช่วงหลังมันนี่แหละ ทาไว้ประมาณจักสี่ห้าชั่วโมงหรือว่าค่อนแจ้ง ทาตอนแรกพี่น้อง ท่านอย่าให้มันถึกหัวมันเด็ดขาดพี่น้องเลยทาไปเลยพี่น้องทาอ้อมเลยก็ได้ย้ายแล้วก็ส่วนส่วนล่างอย่าให้มันถึกเส้นใน อันเป็นคู่ทางหลังข้างล่างใต้ไปพี่น้องทาอ้อมเลยก็ได้พี่น้อง ในโคนมันก็อย่าให้มันถึกเลยพี่น้องเด้อทาอ้อมเลย เนี่ยหัวปลายมันหันอย่าให้มันถึก ทาแล้วมันสิใหญ่อีหลีบ่ตาเสน่ห์พองตัวอีหลีบ่มันก็ได้ผลอยู่พี่น้อง แต่มันก็สิบ่ใหญ่ปานใดพี่น้องบ่มันสิบ่พองตัวปานใด มันยืนยาวบ่บ่ยืนยาวพี่น้องมันเบิดฤทธิ์ยามันก็ค่อยยุบลงคือเก่าพี่น้องเอ้ย พองอีหลีบ่ตาเสน่ห์พองครับผม แต่ แต่ว่าบ่บ่พองปานใดพี่น้องพอฮู้จัก แล้วมันก็สิมาละเครื่อง ละเครื่องคาย บ่องที่เฮาทาหั่นแหละคล้ายๆคล้ายๆเลยกับอัน อันของฮ้อนมา มาดาดไว้ง่ายมันสิมีอาการละเครื่องจักหน่อยอยู่ มันก็สิบ่ละเครื่องหลายปานใด มันอัน แนวนี้ผมก็บ่อยากแนะนำปานใดที่ว่าทานี่ ก็ได้ผลบ่ได้ผลครับได้ผลจริงอยู่ แต่บ่อยากแนะนำอยากแนะนำอย่างเดียวคือว่า ให้ท่านฝานเป็นแว่น เอาไปต้มเด้อพี่น้องเด้อต้มกินกับสมุนไพรคู่กันกับตัวอื่นแล้วมันสิไปซอยขยายหลอดเลือดเฮา และไปซอยอันลดไขมัน ไปเสริมสร้างกำลังร่างกายเฮาให้ท่านไปหาต้มเอาพี่น้องเอ้ย ผมแนะนำวิธีต้มดีกว่าดีกว่าทา ทามันได้ผลหรือบ่ก็ได้ผลอีหลีพี่น้องเอ้ย แต่มันกับพองขึ้นบ่หลายปานใด ดู่ทุ่งตัวนี้ มันสิเป็นใบแหลมมันสิมีใบแหลมกับใบใบมนพี่น้องใส่ได้ทั้งสองอย่างพี่น้องเอ้ย ใบแหลมก็ดีอาจจะดีกว่านี้ใบแหลม นี่ใบมน ดีบ่ดีก็ดีคือกันพี่น้องพองคือกัน แต่แนะนำให้ต้มกินดีกว่าฟันจักสองสามแว่น นะคือผมบอกกันแหละไปซอยขยายหลอดเลือดลดไขมัน ดู่ทุ่ง ขยายตัวจริงไหมจริงครับผม และกะ เอาไปต้มมันก็สิไปซอยขยายหลอดเลือดเส้นเลือดเฮาให้เลือดเดินสะดวกสบาย ลดไขมันได้ดี แบบนี้ก็สิดีกว่าพี่น้องเอาคลิปนี้ก็ขอจบแค่นี้นะครับเด้อ ขอขอบคุณขอบคุณครับผม ขอบคุณครับฝากกดไลค์กดติดตามให้นะพี่น้องนะเป็นไผมักก็ได้บ่มักก็กดให้ในพี่น้องขอบคุณครับ